การเรียนภาษาอังกฤษคือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดต่ออนาคต คุณจะเป็นคนฉลาด มีความคิดสร้างสรรค์ เปิดโอกาสการศึกษาต่อต่างประเทศ ได้งานดี เงินเดือนสูง เปิดโลกทัศน์จากขุมพลังอินเทอร์เน็ตและโซเชียลมีเดีย ศูนย์พุทธศาสตร์ศึกษา DCI ได้เล็งเห็นความสำคัญของการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ จึงได้พัฒนาหลักสูตรภาษาอังกฤษ Pre-International Program ขึ้น เรียนภาษาอังกฤษเต็มเวลา 1 ปี โดยใช้หลักสูตรจากสถาบัน The New England School of English Harvard Square ประเทศสหรัฐอเมริกา 1 ใน 5 ของโรงเรียนสอนภาษาอังกฤษที่ดีที่สุดในโลก นำมาปรับให้เหมาะสมกับผู้เรียนชาวไทยทุกระดับ ตั้งแต่ระดับเริ่มต้นจนถึงระดับสูง โดยทีมอาจารย์ผู้สอนทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศเจ้าของภาษา มีคณาจารย์ระดับปริญญาเอกทั้งในและต่างประเทศจำนวน 14 ท่าน และปริญญาโทจำนวน 10 ท่าน ระบบการเรียนรู้ PIP Plus ได้รับการออกแบบโดยคณาจารย์ผู้เชี่ยวชาญระดับสากล ซึ่งนำวิธีการสอนแบบดิจิทัลมาปรับใช้กับแบบฝึกหัดออนไลน์ และกิจกรรมต่างๆที่เราสร้างขึ้น ช่วยให้นิสิตพัฒนาความสามารถของภาษาอังกฤษได้อย่างรวดเร็ว ทั้งในห้องเรียน นอกห้องเรียน ที่พัก จนกระทั่งถึงเข้านอน หลักสูตร Pre-International Program มีการฝึก Real English โดยฝึกงานภาคสนามจริง Real English Project เช่น Lunch Talk DCI Tour Guide Temple Tour Guide Meditation Guide นิสิตจะได้สั่งสมความรู้ภาษาอังกฤษตลอดหลักสูตรเป็นเวลา1 ปี และได้รับใบประกาศนียบัตรในวันสำเร็จการศึกษา มีเป้าหมายคือ เมื่อจบการศึกษาแล้ว มีความรู้ภาษาอังกฤษเทียบเท่า TOEFL 75 คะแนน IELTS ระดับ 6 TOEIC 750 คะแนน ซึ่งสามารถใช้เรียนต่อในมหาวิทยาลัยได้ทั่วโลก หรือหางานทำที่มีรายได้ดี ผู้เรียนสามารถเข้าเรียนในระดับชั้นที่เหมาะสมกับพื้นฐานความรู้ภาษาอังกฤษของตน โดยใช้เวลา 1-2 ปีเพื่อให้บรรลุเป้าหมายนี้ ศูนย์พุทธศาสตร์ศึกษา DCI ได้เตรียมสิ่งแวดล้อมที่สนับสนุนฝึกภาษาอังกฤษแก่นิสิตทุกคน เช่น ชมรมฝึกพูดภาษาอังกฤษ การใช้ Word Walls ภาษาอังกฤษในทุกๆที่ สร้างห้องเรียนที่หลากหลายจากห้องสมุด มีปฏิสัมพันธ์กับนักเรียนของเราด้วยบทสนทนาในชีวิตประจำวัน หนึ่งในแหล่งเสริมสร้างความรู้และสติปัญญานอกห้องเรียนที่สำคัญคือห้องสมุด ศูนย์พุทธศาสตร์ศึกษา DCI ได้จัดสรรพื้นที่กว่า 500 ตารางเมตรเป็นห้องสมุด และมีหนังสือภาษาไทยและภาษาต่างประเทศจำนวน 40,000 เล่ม พร้อมอุปกรณ์มัลติมีเดีย ศูนย์พุทธศาสตร์ศึกษา DCI ได้จัดที่พักสำหรับนิสิต PIP โดยห้องนอนมีลักษณะเรียบง่ายแบบ Dormitory Room ห้องน้ำแบบ Share Bathroom มีห้องซักผ้าและลานซักผ้าอเนกประสงค์ นอกจากนี้ยังมีห้อง Study Room ในบริเวณที่พักแยกเป็นสัดส่วน เพื่อส่งเสริมให้นิสิตได้มีเวลาเรียนรู้เต็มที่ หอฉันเป็นอาคารเปิดโล่ง อากาศถ่ายเทได้ดี มีพื้นที่ 3,000 ตารางเมตร รองรับพระนิสิตได้สูงสุด 1,250 รูป พระนิสิตต้องฝึกฝนอบรมตนเองให้เป็นพระแท้ โดยสวดมนต์นั่งสมาธิทุกวัน ช่วยกันดูแลความสะอาดเสนาสนะ มีชีวิตที่มีระเบียบวินัย ทรงคุณค่า และฝึกการทำงานเป็นทีม ทุกกิจกรรมดำเนินไปอย่างรวดเร็ว กระฉับกระเฉง เพื่อมีเวลาให้กับการศึกษาเล่าเรียนตั้งแต่เช้าตรู่ หลังจากเลิกเรียนในแต่ละวัน จะมีการทำกิจกรรมหล่อหลอม เพื่อความสมัครสมานสามัคคี เอาใจใส่ต่อหมู่คณะ อดทน หยัดสู้ ยึดมั่นในอุดมการณ์ของการบวช และรักในเพศสมณะ ด้านวิชาการ เรียนภาษาอังกฤษโดยเฉลี่ย 5 ชั่วโมงต่อวัน เน้นให้ความรู้ทั้งทางด้านการฟัง พูด อ่าน เขียน เรียนไวยากรณ์เพื่อเป็นพื้นฐานสำคัญในการพัฒนาไปสู่ภาษาอังกฤษระดับสูง ฝึกการสนทนาเป็นภาษาอังกฤษ ฝึกการโต้วาที อภิปรายเป็นภาษาอังกฤษ เพื่อทลายกำแพงแห่งความกลัวและความอายในการพูดภาษาอังกฤษ เป้าหมายการเรียนภาษาอังกฤษหลักสูตร Pre-International Program คือสามารถฟัง พูด อ่าน เขียนภาษาอังกฤษได้อย่างเป็นธรรมชาติ สนทนากับชาวต่างประเทศ เรียนรู้วิถีชีวิต วัฒนธรรมชาวต่างชาติ โดยผ่านการเรียนภาษา
Advantage. Long time ago, people stuck in the old way of education. This is studying in the classroom. Students are sitting in the square room.
ความรู้วิชาการต่างๆ อาจเปลี่ยนแปลงเร็วมาก แต่ทักษะภาษาอังกฤษมิได้เป็นเช่นนั้น หากฝึกฝนจนคล่อง ชำนาญ จะเป็นประโยชน์ใช้ได้ตลอดชีวิต เพราะความสำคัญของภาษาอังกฤษที่มากขึ้น พ่อแม่ที่มีฐานะจำนวนมากจึงส่งลูกไปเรียนต่อต่างประเทศ ซึ่งต้องเรียนภาษาอังกฤษก่อนเป็นเวลา1 ปี การเรียนภาษาอังกฤษในต่างประเทศ1 ปี ค่าเล่าเรียน ค่าที่พัก ค่าอาหาร การเดินทาง และอื่นๆ รวมทั้งสิ้น 1 ล้านบาทต่อปี แต่โอกาสดีสำหรับนักเรียนทุกคนที่มีความตั้งใจในการพัฒนาตนเองอย่างจริงจัง ได้เรียนภาษาอังกฤษเต็มเวลา คุณภาพเหมือนไปเรียนต่างประเทศ ฟรี ทั้งค่าเล่าเรียนและความเป็นอยู่ในโครงการบวชเรียน PIP เส้นทางเมื่อจบการศึกษา 1. บวชเรียนต่อในหลักสูตรพุทธศาสตร์บัณฑิตที่ศูนย์พุทธศาสตร์ศึกษา DCI ซึ่งเป็นหลักสูตร2ภาษาร่วมกับผู้บวชเรียนจากประเทศต่างๆ เมื่อจบแล้วสามารถเลือกไปเผยแผ่พระพุทธศาสนาได้ทั้งภายในและต่างประเทศ มีวัดสาขากว่า 100 แห่งในกว่า 40 ประเทศทั่วโลกพร้อมรองรับ ส่วนผู้ที่มีทักษะทางวิชาการก็มีทุนการศึกษาให้เรียนต่อจนจบปริญญาเอกทั้งภายในและต่างประเทศ 2. ไปเรียนต่อในมหาวิทยาลัยต่างๆ ทั้งภายในและต่างประเทศ หรือหางานทำตามความตั้งใจของแต่ละคน ศูนย์พุทธศาสตร์ศึกษา DCI ตั้งอยู่ที่ตำบลไทรน้อย อำเภอบางบาล จังหวัดพระนครศรีอยุธยา บนเนื้อที่ราว 230 ไร่ ติดแม่น้ำเจ้าพระยา ห่างจากตัวเมืองพระนครศรีอยุธยา 15 กิโลเมตร และห่างจากกรุงเทพมหานครไปทางตอนเหนือประมาณ 60 กิโลเมตร สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมและสมัครได้ที่ โทรศัพท์ 083-540-4998 หรือ 087-570-8489 หรือที่ Line ID @dci-admission หรือที่ Facebook และ YouTube DCI Channel